ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้นะครับเมื่อช่วง ไม่นานที่ผ่านมานะครับก็เกิดพายุขึ้นที่ภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะครับผมได้รับผลกระทบพายุลมแรงนะครับหลายพื้นที่ในจังหวัดจันทบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องก็มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับทุเรียนที่จะตัด ในเดือนเมษายนนี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับก็จะได้ตัดแล้วแต่ว่ามีพายุเข้ามานะครับก็สร้างความ กังวลใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนพอสมควรนะครับแต่ไม่นานมานี้ก็มีเหตุการณ์โพสต์ ตามหาทุเรียนลมนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็มีการถามกันเข้ามานะครับหลายหลายพื้นที่นะครับว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับทุเรียนลมพวกนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับที่จะ ตัดเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้ราคาขึ้นมานะครับช่วงนี้ ก็ดูแลกันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อพี่น้องชาวสวนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็แสดงความห่วงใยนะครับกับพี่น้องชาวสวนของพวกเรานะครับที่จะดูแลทุเรียนนะครับให้ได้ขายผลผลิตในเร็ววันนะครับก็ขอให้ได้ราคาดีๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปที่จะอัปเดตราคาให้ตอนนี้ราคาก็มาแล้วเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับปรากฏว่าลมมาก็ได้รับความเสียหายไม่มากนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนก็ แจ้งมานะครับได้รับความเสียหายไม่มากเท่าไหร่นะครับก็
ลำบากนะครับก็มีการรับซื้อกันอยู่นะครับตั้งแต่
ต้องว่ากันไปนะครับสำหรับใครที่โพสต์ก็
เห็นเมื่อวานก็มี
หยุดนะครับหยุดก่อนแต่มีการรับซื้อกันอยู่นะครับ
30 บาท 20 บาทนะครับ
20-30 บาททุเรียน
ต่อ 1กิโลนะครับก็ขาดทุนกันยับเยินเลยทีเดียวนะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับ
ที่โดนลมนะครับ ก็ถือว่าไม่มากในช่วงวันนี้ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้ก็สงบแล้วนะครับยุติ
เรื่องของอุทกภัยนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็
ลมก็หยุดแล้วหลายพื้นที่นะครับหรือพื้นที่ไหน
ส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับ ขอให้สู้กันต่อไปนี่คือสิ่งที่
ที่ยังมีอยู่ก็บอกข่าวเล่ากล่าวกันมานะครับ
ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุนะครับ
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยนะครับขอให้ท่านโชคดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผม
พ่อพี่น้องทุกท่านค้าขายร่ำรวยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ